สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผม A9 ทีละก้าวเกษตรอินทรีย์นะครับ วันนี้ก็จะมา พาเพื่อนๆมาชมทุเรียนหมอนทอง อีกนะครับ วันนั้นลมแรงนะครับ มีทุเรียนร่วงด้วยนะครับ ก็หลายสิบลูกเลยนะครับ ตอนนี้ เป็นช่วงเย็นนะครับ ลมเงียบแล้วนะครับ อันนี้เป็นต้นกระวานนะครับ ต้นสูงมากเลยนะครับ ก็ เง่าและลำต้นก็ คล้ายๆหัวข่านะครับ ใบก็คล้ายๆกันนะครับ ต้ม เอาไปต้มนะครับ แกง ผัด หรือทอดก็ได้นะครับ เง่าอ่อน หั่นบางๆ แล้วก็ชุบแป้งทอดจิ้มน้ำพริกนะครับ ก็อร่อยดีนะครับ มีกลิ่นหอมนะครับ เป็นทั้งเครื่องแกงและสมุนไพรนะครับ นี่ครับร่วงเยอะนะครับ แสงไม่พออีกนะครับ พี่สาวก็ปลูกกระวานไว้หลายกอนะครับ เมื่อก่อนจะมีมังคุดแซมนะครับ ก็ จะงามดีนะครับ ตอนนี้เอามังคุด แล้วก็ลองกองออกหมดไปแล้วนะครับ เหลือแต่ทุเรียนอย่างเดียวนะครับ ตรงนี้ก็จะรกหน่อยนะครับ ก็มีกล้วยไข่แซมนะครับ ตรงนู้นก็มีนะครับ มีหลายกอนะครับ นี่ร่วงเยอะเลยนะครับ ทุเรียน ต้นใหญ่ๆนี่ก็อายุประมาณ 30 ปีขึ้นนะครับ 30 กว่าปีนะครับ ก็ตายไปหลายต้นนะครับ ตาย เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเป็นโรคนะครับ ส่วนที่ปลูกใหม่ก็ปลูกหลายต้นนะครับ ปลูกแซมเรื่อยๆเลยนะครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็นกระวานอีกนะครับ สูงมากเลยนะครับ มืดนิดนึงนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็น ต้นสักนะครับ ต้นสักแล้วก็ เขาก็จะปลูก กาแฟนะครับ กาแฟ ปลูกกาแฟด้วยนะครับ วันนี้เพิ่งจะให้น้ำนะครับ กาแฟดูเหี่ยวๆนะครับ จะเห็นไม่ชัดนะครับ ฝั่งนู้นเขาก็ให้น้ำอยู่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกกอหนึ่งนะครับ ต้นกระวาน ก็เดือน เมษาพฤษภา ก็น่าจะสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวช่วงนั้นก็ จะพาเพื่อนๆมาชมตอนที่เก็บทุเรียนอีกครั้งนะครับ ผมก็จะมาหาทุเรียนกินด้วยนะครับ จะมืดนิดนึงนะครับ เพราะว่า ช่วงเย็นนะครับ ถ่ายช่วงเย็น แล้วก็รกด้วยนะครับ เขายังไม่มีเวลาตัดหญ้านะครับ อันนี้ก็ร่วงอีกนะครับ กล้วยไข่ก็ยังมีเยอะอยู่นะครับ มีมะละกออยู่1ต้นนะครับ นี่กล้วยไข่นะครับ กระวานต้อง เขาจะชอบร่มๆเย็นๆนะครับ ชื้นๆนะครับ อันนี้ก็จะไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะครับ ทางสอยดาว ทางโป่งน้ำร้อนนะครับ ก็จะปลูกกันเยอะนะครับ ต้นนี้แลใบเหี่ยวๆนะครับ ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ อันนี้พี่เขาก็ กองดินไว้อีกนะครับ เพื่อจะลงทุเรียนนะครับ ตรง ที่ยังมีว่างๆก็จะลงอีกนะครับ กองไว้ หลายกองอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็น ปั๊มพ่นยานะครับ อันนี้ก็เป็นบ่อน้ำนะครับ อันนี้บ่อน้ำปิดเลยนะครับ ปิดฝา ปิดฝาสนิทเลยนะครับ ก็พาเพื่อนๆมาชมแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าใกล้มืดแล้วนะครับ เดี๋ยวมีเวลาก็จะพาไปชมสวน มังคุด อีกแปลงหนึ่งนะครับ จะมีมังคุดมีลองกองนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ที่เข้ามา ติดตามรับชมนะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ มีกล้วยไข่อยู่เครือหนึ่งนะครับ